เออเผื่อลุงบอกว่าเผื่อไปซื้อของเครื่องนี้แล้วเนี่ย
ออกหัวใจว่ะ แล้วด่านเหี้ยด้วยบ้านเล็กอยู่ตรงกลาง
อู้ หูเราเกิดด้วยกันสี่คนเลยนะเนี่ย เออลุงบอกว่าของถูกเยอะมาก
ด็อกเตอร์
ด็อกเตอร์
อืม
อู้หนูเกลียดมันพี่ไอตัวเนี้ย
ไปทางพวกมึงอะแบงค์
อีกเลยลูกอีก
ได้พี่ เอ้าพี่ไกด์มาด้วยเหรอพี่สวัสดีค่ะพี่
เอา
ครับ
เขามาจนเนี่ยเขาจุกไปห้าสิบนาทีแล้วเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โห
เออ
มาจากอีกฝั่งเฉย
ไข่แดง หนูวันนี้ไงหนูเมื่อกี้หนูเล่นโทรศัพท์ไงหนูเลยไม่รู้
มาสิมาสิไปนั่งยองๆไปตรงนั้นมามาปั่นไฟกัน
โอเคพี่ไปปั่นแล้วปั่นแล้วแอบแอบแอบ
นี่นี่
กลัวกลัว
อยู่ประจันนะ อยู่ไหนวะเนี่ย ฟังเครื่อง
โอเคพี่เพราะอะไรพี่พี่แบงค์หรือเปล่า
เดินขึ้นเนินไปเดินขึ้นเนินไปเดินขึ้นเนินไป
เอาหนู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 
เงินไหนล่ะ
โดนแล้วนะมาแล้ว
เอากระทืบเครื่องด็อกเตอร์มานะ
หนูไม่ค่อยชอบเลยพี่หนูเจอมาแล้วเครื่องกระตุกอะไอตัวเนี้ย
เออสมัยที่เล่นสิบห้าเฟรมก็อย่างนี้แหละ
เอ้ยมี มีคนวิ่งผ่านว่ะ
ด็อกเตอร์นี่
อะไรนะ
ไอ้ด็อกเตอร์ในตัวเหี้ยเลยพาเครื่องแหลกเลย
จริงพี่เอาจริงๆโดนหนูโดนมันเครื่องแหลกเลยอะ
มาพี่ฮิวให้
ได้มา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 เลยมาเลย thank you อุ๊ยชุดเท่จัง
แมทเทพเจ็ดสิบ กลับมานะเหมือนกลับมานะ
มาเครื่องนี้ก่อนโด
ได้พี่
มามาวิ่งมาพี่
โอเค
บางเครื่องบางเครื่อง
อ๋อทำไมบ้านเล็กมันอยู่กลางอย่างนั้นน่ะ
ใช่
หึ โอ้โหกลางเกิน
ลากเข้าบ้านเล็กนะ ขอตามมา
เปลี่ยนใจมาเอาเครื่องเสร็จ เจอโด
เออ เขาเอาหนูแน่เลยวิ่งดีกว่า
พยายามโซนสองเครื่องนี้นี่หว่าเครื่องตรงนั้น กับเครื่องแมทเทพ
เอาอีกแล้ว เจอมันเครื่องกระตุกนะ
ทำไมเครื่องระเบิดอ่ะ
อีด็อกเตอร์เนี่ย
ล้ม ไอ้ช็อตแล้วระเบิดโหเครื่องหายเกลี้ยงเลยเหรอ
มีไม้โดมีไม้เล่นไปเลย
อยู่ที่แปดสิบนะ
เอาไอ้โดฉีกไม้
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่เมื่อกี้ ใช้อะไร
เออมัน
เอ้าพับไม้ผิด sorry sorry พี่ โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
แมทเทพตรงเนินไม้ไปแล้วนะเล็ก
ลูกแบบ กระตุกอ่ะพี่
ที่
ไม่ไหวเจออีตัวนี้เครื่องแหลกอ่ะ แล้วทำไมคนชอบเล่นตัวนี้กันเนี่ยไม่เข้าใจมันเก่งใช่ไหมพี่
ก็แค่ฆาตกรเดินดินกินข้าวแกง
ฉายไม่ทัน
ฆาตกรเดินดิน ธรรมดา แต่กระโดดไม่ได้
หนูโดนแขวนแล้วเหรอพี่
ใช่
ใช่
หนูอยู่ตอนนี้หนูแหลกคือแบบ ไม่อยู่ตรงฮุกเหรอพี่
จะถามว่าเดินเขาเดินไปไหนไม่ไม่ถามละ
หนูไม่เห็นเลยพี่หนูแหลกมันคือหนูเห็นตัวเองห้อยที่ไม่มีฮุกอยู่
ไม้ปลอมนะดูพื้น
หนูแขวนตรงฮุกอันนี้ใช่ไหมฮุกที่มันเป็นอะไรนะสูงๆใช่ไหม
ดูพื้นดี
มาแล้วมาหาผมแล้ว
อยู่เนิน เขาเรียกเนินลูกเขาเรียกไฮกราวลูก
อ้าวกลับไปโซนอ่ะ
โอ้ยพี่พี่ เออ
อ่ะเรียกแบบไทยๆก็เนินอะ
ๆแบงค์เข้าสองวะน่ะ
มาเฝ้าอ่ะ
รายการก็ได้พี่
ตามกูมาบ้านเล็ก
กูกูอยู่แถวบ้านเล็กเหมือนกัน
ๆกลับ กลับกลับ
ไม่มีบอโร่
มาเข้าสองมา
ผมมีผมมีบอลโล่
ช่วยช่วยช่วยแล้วบอกเลยนะพี่หนูไม่รู้เลยตอนนี้คือหนูแบบ อยู่แบบเฉยๆมากตอนนี้
ไม่ตามว่ะกลับว่ะ
ช่วยเด้อช่วยเด้อช่วยเด้
กลับว่ะ
ช่วยเลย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 
อมีบอลโล่มีบอลโล่
โอเคพี่
มีบอลโล่มีบอลโล่
ได้ได้ พี่ช่วยปุ๊บภาพกลับมาดีเหมือนเดิมแล้ว แล้วทำไมกามันตามหัวหนูมาเนี่ย
เดี๋ยว หยุดโด
อ้าวเจอเจ็ดสิบสองไปคมคม
หยุด
save ไม้ไว้เล็กไว้ก่อนนะไกด์ ไว้แบบเดี๋ยวสักเครื่อง
ไม่ไม่ไม่เล่นไปแล้ว
อ่าเวน
เมื่อกี้มันมันจะโดนจริงๆอ่ะ
โอเครู้เรื่องรู้เรื่อง เอามาพี่นะ
โอเคพี่
save เครื่องว่ะ
ผมมาอยู่เนี่ย
มีเครื่องตรงไหนบ้างเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้พี่เครื่องข้างหนูเลย
โดนนะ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 ยังโกน
บ้านเล็ก
ยังโกน
มีมีเครื่องไหนครับ
เครื่องไม้หมูอ่ะเครื่องที่ตะขอเมื่อกี้ดูปั่นอยู่
โดนเฉย
ใช่ใช่สี่สิบสี่สิบตอนนี้สี่สิบ ถ้าหนูขี้เกียจมากเลยด็อกเตอร์เวลาปั่นมันจะ ไอที่มันเวลากด trigger มันจะไปเลยอะพี่หมุนซ้ายหมุนขวานะ กายากมาก
ไกด์ปั่นเครื่องนั้นอยู่เหรอ
จัง เข้าไปเลยจังลากเข้ามาเล็กจ้า
ใช่ครับ
เฮ้ยลืมไปไหมไม้ไม้มาเล็กไปแล้ว
<laughs> ไม่เป็นไรพี่ โอ้ยยังไงพี่พี่แบงก์ก็จุกได้อยู่แล้ว
คนจริงไม่ต้องใช้ไม้ ไกด์อยู่ฝั่งนั้น
เออคนจริง
ทำนี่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 ไม่ทัน
นะ นอนไม้ปะ
ไม่ถึงไม่ถึง ไม่ทันไม่ทันไกด์ เออเออเออเอาวะ เออเอาวะ
โอเคหนู
บล็อกเลย
เออ
ปั่น
หลุดหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
วางวางวาง
หนูปั่นเครื่องใหม่นะเครื่องตรงข้างๆไมโครหลังบ้านเล็กเลย
แบงค์คานคานไปแถวไม้หรืออะไรก็ได้
ปั่นเลยลูกปั่นเลยเก้าเก้าแล้วบอก
ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่อยู่
ไปถ้าถ้ามันกลับไปอุ้มก็น่าจะน่าจะ
หลุดนะหลุดนะหลุดนะ
น่าจะหลุดนะ
แต่ขอใกล้นะ หลุดแบบเนี้ยหลุดแล้วปล่อยเลย
ฮัลโหลฮัลโหลแมทเทพนี้ขอจองจ้า
<laughs> ติดใจ
อ่ะไม่เอาเฉยไล่ไกด์เฉย
ห้าสิบห้าสิบ
ไกด์เล่นอยู่ใช่ป่ะ
ใช่พี่โดนไปแล้ว
เก้าเก้าไว้โดน
ได้ได้พี่
หาตัวที่ไม่เจอสักอันหนึ่งบอกเลยเอาบูนมาไม่ได้ปักอ่ะ
อันติขออันติ
วิ่งฉีกอยู่
ยังยังยังไม่อันติ
เก้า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 จุดบอกนะจุดบอกนะเก้าเก้า
อ่าเล็กอยู่ไหนฮิวก่อนเดี๋ยวไปช่วยไกด์
อยู่ขวาตะขออ่ะ
แต่ฉีกยากกว่ามุมเนี้ย
อยู่หลังมึงอ่ะ
ฉีกยังไงวะเนี่ย
ขวา
อยู่หลังมึงเนี่ย
ขวาตะขอ
ขวาตะขอปะ
เก้าเก้าได้นะจ๊ะ
รอช่วยกันลูก
ได้จ้า
ไกด์ได้เทสไกด์ได้เทสโนวันแน่ๆเครื่องคนสุดท้าย
เอากู กลับ
มีมีแทงหลังไหมไกด์
มีไดฮาร์ด
จุดเลย
อ่ะบล็อกให้ทีหนึ่งเข้าเข้าเข้าแมทเทพไป
ให้แบงค์โดนก่อนค่อยจุดให้แบงค์โดนก่อนค่อยจุด
จุดบอกนะพี่ อย่าเพิ่งจุดใช่ไหมยังไม่จุด
อ่ะจุด
เล่นเล่นแมทเทพไปไอ้ไกด์มีสามไม้ตรงนี้
จุด
อ้าวโอเค เอาพี่วิ่งมาจุดเลยเหรอ
ใช่ ไม่มีไปเปิดประตู
รอบนเสาก่อนจ้า เล็กอยู่ไหนเล็กดูก่อน
แบงค์ฮิว ฮิวกันหน้าประตูฝั่งนี้ ฝั่งเครื่องฝั่งเครื่องเมื่อกี้
เปิดอยู่หนูเปิดอยู่
อ่าเครื่องกำลังไป
เปิดประตูหลังบ้านเล็กอยู่ได้ห้าสิบห้าสิบห้าสิบ
โอ้ยแคสแคส
ทันเปล่าทันเปล่า
ไม่มีบอลโล่นะ
เขามีโนไหมเขามีโนไหม
ไม่มี เก้าเก้าไว้นะ
เปิดเลยนะ
เก้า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 
แต่เขาจูบเลยอ่ะ
เก้าเก้าเฮ้ยเอ้ยขอโทษพี่ขอโทษโอ้ my god พระเจ้า
เอามาฮิวมาฮิวไม่เป็นไร
ฮิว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 
ทัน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 
พี่ขอโทษ
เอานี่โรโล
บล็อกกันอะ
ยื้อไว้ไกด์แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงยื้อไว้ ออกได้ออกได้เชื่อดิ
ออกได้ออกได้คนตายคนหนึ่งตายคนหนึ่ง มีแทง
ได้ไกด์คนนึง
มีแทงหลังใช่ไหม อยากลองแทงหลังด็
ไม่มี
ไม่มี
อกเตอร์ปะ
ไม่มี
ไม่มีแดงหลัง
<laughs> ทำไมเราไม่อยากลองแทงหลังด็อก
มีพี่
เอ๊ะ
เตอร์แล้วโอ้ยเหี้ยกูอยู่ไกล
อ้าว
ออกมาเลยลูกออกมาเลย
ยิงหนีแล้ว
เอ้า เต็มเต็ม
อ้าวเดินไปเลยเหรอพี่ อ้าวชิบหายละ อุ้ยหรือว่าหนู
ออกเลยออกเลย
โอ้ไฟฉายหมด
ช่วยไปหนูไม่ได้ใช่ไหมพี่หนูขอโทษพี่เห็นพี่เขาออกเลยก็วิ่งออกมา
เห็นนะตายคนหนึ่งแน่ โดนถ้าโดนแล้วฉีกออกเลย พี่ดึงได้เมื่อกี้
พี่พี่ หนูเห็นไม่มีใครดึงสักทีหนูก็เลยเออดึง <laughs> ก็เห็นไปขอโทษนะพี่
เขาจะดึงเขาจะดึงหลังไงเมื่อกี้
อ้าวทิ้งเลย ไม่เอาแต้มก็ไม่เอา
อุ้ยพี่ sorry sorry มันมือมันยืดไปนิดเดียวกดคลิกเดียวแล้วมันก็ไปเลยอ่ะ
คือคือ step เมื่อกี้อะ
นะพี่
step เมื่อกี้อะต้องให้คน borrow อะคนหนึ่งเข้าไปโดนแล้วอีกให้คน borrow ช่วยเมื่อกี้
กูไม่มีบอลโล่
อ๋อไกด์มีนี่หว่าจำผิดคน
เออ
คือไม่มีใครมีเลยเหรอคะพี่หรือว่าไง
<laughs> ไม่มีใครมีเมื่อกี้
คนคนคนมีก็โดนแขวน
อ๋ออ๋อ
แล้วไฟฉายก็หมด <laughs> หมดเกลี้ยง
จังหวะอย่างเนี้ย
ได้นะแทงหลัง
อ่าไม่มีแทงหลัง ของดี ไอ้แทงหลังด็อกเตอร์นี่ก็คือลุ้นเหมือนกันนะ
อืม